เรื่องย่อซีรีส์7ประจัญบาน เมืองชายแดนชื่อผาหมอกกลายเป็นต้นแบบของเมืองอัจฉริยะที่รัฐบาลผลักดันแต่ภายใต้ภาพลักษณ์ทันสมัยนั้นกลับซุกซ่อนอาณาจักรอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติตั้งแต่คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันค้ามนุษย์ไปจนถึงการฟอกเงินระดับชาติเมื่อหน่วยสายลับที่เคยถูกส่งเข้าไปทำภารกิจลับถูกฆ่ายกทีมเหลือเพียงเบาะแสที่ฝากไว้ให้พันเอกพานทองอดีตนายทหารผู้กล้าหาญเขาจึงรวบรวม7บุรุษตกอับจากหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นอดีตทหารตำรวจสายลับหรือแฮกเกอร์ให้รวมทีมภายใต้รหัสลับ7ประจัญบานได้แก่จดับจำเปาะดั่นมหิทธากล้าตะลุมพุกอัคคีเมฆยันเหมาะเชิงมวยตังกวยแซ่ลีและจุกเบี้ยวสกุลโดยไม่มีใครในรัฐบาลล่วงรู้แต่ละคนในทีมมีอดีตพังพินาศมีบาดแผลในใจและไม่มีใครคิดว่าตัวเองจะกลายเป็นฮีโร่ได้อีกทว่าความหวังครั้งสุดท้ายของชาติกลับอยู่ในมือของพวกเขา7ประจัญบานต้องแฝงตัวเข้าไปในเมืองผาหมอกแบบไม่เปิดเผยตัวจริงโดยมีจดับเป็นหัวหน้าทีมในการปฏิบัติการปลอมตัวแทรกซึมสืบหาและทำลายเครือข่ายอาชญากรรมจากภายในและมีดวงเนตรลูกสาวของพานทองที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้วเป็นสายลับตัวจริงที่ฝังตัวลึกอยู่ในศูนย์กลางองค์กรศัตรูระหว่างภารกิจพวกเขาต้องเผชิญกับศัตรูร้ายที่มากด้วยเล่ห์เหลี่ยมความสูญเสียความขัดแย้งในทีมและการทรยศจากคนที่ไว้ใจพวกเขาต้องร่วมมือกันตามหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือฟีนิกซ์รหัสลับของผู้ควบคุมเมืองผาหมอกซึ่งในท้ายที่สุดถูกเปิดเผยว่าแท้จริงคือศรีวงศ์นักธุรกิจใจบุญที่เคยได้รับการเชิดชูจากรัฐแม้จะไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของ7ประจัญบานและไม่มีเหรียญกล้าหาญมอบให้แต่พวกเขาเลือกจะเงียบและพร้อมกลับมาอีกครั้งหากชาติยังต้องการเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชมออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 7 HD รับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569